สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำคิดถึงบ้านนะคะ จะตำแจ่ว มีพริกอยู่สามชนิด อันนี้ ไปวอลมาร์ทได้เซรานอสมานะคะ เขาบอกว่า grow in ยู เอส เอ เพราะว่ามันคำ bullet มันบอกว่า add some heat heat to your dish นะคะ เราก็จะ add ความ heat add ความ heat มีกระเทียม แล้วก็มีพริกขี้หนูแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพริกหยวกแบบนี้ ลูกเบ้อเร่อเลย มันเรียกพริกหยวกหรือเปล่าไม่รู้ แต่พี่อ้อบอกพริกหยวกค่ะ เราก็เลยจะเอามาตำพริกสามสี น่าจะอร่อย จะกินกับปลาทูทอดนะคะ ปลาทูนี้ก็ห้าเหรียญ มาดูกันค่ะ ดิฉันจะเอาสิ่งต่างเหล่านี้คั่ว ถ้าคั่วไม่รอดจะไปอบแบบในหม้อทอดหม้อทอดแบบไร้น้ำมันนะคะ อันนี้พริกกับกระเทียมนี่ขโมยมาจาก <laughs> ที่ร้านนะคะ พี่เจี๊ยบบอก พี่เจี๊ยบบอกเอาไปกินได้ ก็เอามาทำกับข้าวนะคะ โอเค เดี๋ยวมาทำกันค่ะ คั่ววัตถุดิบด้วย เปิดฮูดด้วยเสียงอย่างดังเลยค่ะ คั่วสองกระทะเลย นั้นพริกหยวกกับหัวหอม อันนี้พริกแดงกับพริกเขียว เหม็นคลุ้งทั้งบ้านอ่ะ ไปดูจะอร่อยหรือเปล่านะคะ มีน้ำปลาร้าด้วย โอ้ตอนตำในครกก็ดูหน้าตาดีนะคะ แต่จะมาปรุงออกมาว่าหน้าหน้าตาจะดีเหมือนคนทำหรือเปล่า
อืมก็ต้องดีเลยเว้ย
ต้องดีอยู่แล้วป้าให้กำลังใจ
ดีอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวปรุงใส่ครบรสค่ะ เอาให้แซ่บเหมือนคนตำเลยค่ะ โอ้ไปไปทำกับข้าวต่อ อืมปรุงเสร็จแล้ว แต่ดันใส่ปลาร้าเยอะไปหน่อย เค็มบัดเนี่ย เค็มบ่แซ่บ เค็มบ่มีผงนัว โอเค เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวจัดให้